ตำนานแวมไพร์กลางสุสานลอนดอน
และนี่คือ Lucid Trader
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปสำรวจถึงสุสานแห่งหนึ่งที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากที่หนึ่งแห่งโลก สุสานไฮเกต ใจกลางกรุงลอนดอนที่เต็มไปด้วยตำนานที่น่าลึกลับ ทั้งแวมไพร์แห่งไฮเกตหรือวิญญาณเล่ร่อนในเงามืด สุสานไฮเกตถูกสร้างขึ้นในปี 1839 เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ฝังศพไม่เพียงพอ ในลอนดอนนะคะยุควิกตอเรีย เมื่อก่อนศพถูกกองรวมกันจนส่งกลิ่นเหม็น สร้างปัญหาสุขภาพให้คนในเมือง สุสานแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่ฝังศพยอดนิยมสำหรับครอบครัวผู้ดี ที่ต้องการแสดงฐานะผ่านหลุมศพสุดหรูในสไตล์โกธิก ความสวยงามแบบหลอนๆของสุสานนี้นะคะ ที่มีทั้งหลุมศพที่แตกหัก ทางเดินมืดมน และห้องใต้ดินลึกลับ ทำให้ที่นี่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์สยองขวัญ และยิ่งเพิ่มความขลังด้วยตำนานที่เล่าขานถึงแวมไพร์ ในช่วงปี 1960 นะคะ ตำนานแวมไพร์แห่งไฮเกตได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อมีหญิงสาววัยรุ่นคู่หนึ่ง อ้างว่าเห็นคนตายฟื้นคืนชีพขณะเดินผ่านถนน ที่อยู่ใกล้สุสานกลางดึก หลังจากนั้นก็มีผู้คนอีกมากมายที่เล่าว่าเห็นเงาดำสูงใหญ่ซ่อนตัวอยู่หลังประตูสุสานพร้อมดวงตาแดงก่ำที่จ้องมองมา ความน่ากลัวยังไม่จบนะคะ เพราะตำรวจในยุคนั้นพบซากสัตว์จำนวนมากรอบสุสานที่ถูกดูดเลือดจนหมด สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้ผู้คนเชื่อว่าแวมไพร์แห่งไฮเกตมีอยู่จริง และมันอาจจะกำลังล่าหาเหยื่อ กระแสเกี่ยวกับแวมไพร์แห่งไฮเกตนะคะพุ่งขึ้นถึงขีดสุดในปี 1973 เมื่อมีการจัดเทศกาลล่าแวมไพร์ขึ้นมา โดยประชาชนที่หลงใหลในตำนานนี้ หลุมศพจำนวนมากถูกทำลาย บางหลุมถูกขุดขึ้นมาเพื่อตัดหัว หรือมัดร่างด้วยความเชื่อว่าจะช่วยลดความเฮี้ยนนั่นเอง แม้ว่ากระแสแวมไพร์จะค่อยๆซาลงนะคะ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสุสานนั้นยังคงหลงเหลือให้เห็น และตำนานนี้ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงในลอนดอนมาจนถึงทุกวันนี้ สุสานไฮเกตไม่ได้มีแค่แวมไพร์ แต่ยังมีเรื่องเล่าของวิญญาณหลอนอีกหลายเรื่อง เช่น ผีผู้หญิงชราผมสีเทาที่วิ่งเข้าหาคนที่เห็นเธอ บางคนเชื่อว่าเธอกำลังตามหาลูกที่เสียชีวิตในขณะที่ตัวเธอถูกฆาตกรรม อีกหนึ่งเรื่องเล่านะคะ คือเงาสีทองที่ลอยตัวอยู่ และจะหายไปทันทีเมื่อมีคนเดินเข้าไปใกล้ รวมถึงการพบเห็นแฮทแมนและเสียงระฆังลึกลับที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น ถ้าใครอยากสัมผัสความลึกลับแห่งนี้นะคะด้วยตัวเอง คุณสามารถเข้าชมสุสานฝั่งตะวันออกได้ โดยจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อย แต่ถ้าต้องการสำรวจฝั่งตะวันตกที่สวยงามและหลอนกว่า ต้องเข้าร่วมทัวร์พร้อมไกด์เท่านั้น และห้ามพลาดหลุมฝังศพชื่อดังเช่น คาร์ล มาร์กซ์ ที่อยู่ในฝั่งตะวันออก สุสานไฮเกตนะคะ เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ทั้งสวยงามและน่าสะพรึงกลัว ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมรวมถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ชวนขนลุก สุสานไฮเกตนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่สำหรับฝังศพ แต่ยังเป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวสุดหลอนที่ท้าทายผู้กล้าจากทั่วโลก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเล่าของสุสานไฮเกต หากทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรก็สามารถพิมพ์บอกได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย